สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาตักจุ่มกัน เริ่ม โอ้โห เขาสั่งเป็น1สกู๊ปเล็กนะคะ สกู๊ปเล็กเนาะ ให้ดูนิดนึง ประมาณนี้นะ จะให้ทุกคนดูก่อนอาจจะมองไม่เห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใคร กล้องตกเดี๋ยวกลัวกล้องตก โอ้โน แต่โอ้ย จะปิดทำไมเนี่ยทุกคน โอเคอันแรกก็จะเป็น สติกเกอร์หนึ่ง ก็จะเป็นสติกเกอร์อันนี้เลย ในสีชมพูนะ3เป็นการ์ดอันนี้3อัน3แผ่น อุ้ยอ่ะ3อันนะ1กล่อง เป็นอันนี้ บ๊ายบาย ไปเราว่าจะเอาแค่ คนที่หนึ่งที่เราจะรับนะคะบ๊ายบาย กดไลค์เถอะกดไลค์กดไลค์กดไลค์และคอมเมนต์มาด้วยว่าจะให้เราทำอะไรบ๊ายบาย ติดตามด้วยนะบ๊ายบาย